สวนซะด้วย ตอนนี้มาเจอเพื่อนๆแล้ว อยู่ตรงบิ๊กซีราชบุรี ปั๊มปตท.เดี๋ยวเราเข้าไป คาเฟ่ต่อ เพิ่งได้เอากล้องมาติดโอ้รีบรีบ ไปกัน ไปทางสวนผึ้ง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ได้ยินชื่อสวนผึ้งเนี่ยมานานมาก แต่ไม่เคยไปเลยสักครั้ง เพราะว่าเวลาใครเขาบอกว่าสวนผึ้งสวนผึ้งเนี่ย มันก็คือการไปกางเต็นท์เนาะไปแคมปิ้ง เราก็ยังไม่ได้รับรู้ถึง feel แบบแคมปิ้งไงเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวอย่างเดียวนอนโรงแรมนอนรีสอร์ท จะรอดไหมเนี่ยทริปนี้จะรอดไหม จะรอดฝนไหม
ไม่น่ารอด
รอบนี้ท่องเที่ยวแบบ one day trip เพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลาลองดูนะเผื่อเส้นทางนี้จะถูกใจ ผมก็ดูตาม YouTube ดูตาม Facebook มาแล้ว เส้นทางทางไปสวนผึ้งนี่ก็เป็นถนนที่ใหม่สวยงาม ลองมาดูด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง คาเฟ่ที่อยู่ในหมู่บ้าน ธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆแม่งเสี่ยงมากเลยนะ เสี่ยงหมาตัดหน้าเนี่ย
โหตลาดเหมือนเป็นตลาดชาวบ้านอ่ะ
อยู่ข้างๆน้ำตกเหรอหรือว่าลำธาร
เฮ้ยไปไงอ่ะ
เลยอีกแล้วกู มัวแต่ดูทางเลยครับ ล้มมาขมำอายเขาอีก ปวดซะด้วย เฮ้ยข้างหน้าก็เฟี้ยวแล้วอ่ะ โจ้ ไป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 
เราเข้าคาเฟ่กัน วันนี้พาน้องเป็ดมาด้วย น้องเป็ดใส่บิกินี่ หลุดตูดเชียร์บิกินี่อ่ะ ไปค่ะ โอ้คาเฟ่ที่นี่ดี พาน้องมาด้วย น้องเป็ด น้องเป็ด
เฮ้ยผมด้วยนะ
มัทฉะ ลาเต้ หวานน้อยค่ะ
ค่ะรับเป็นเย็นหรือปั่นดีคะ
เย็นค่ะ
ลองนี่ดีกว่าเอสเปรสโซ่นิวเทลล่าแล้วกัน
ไอ
มันคืออะไรอะเย็นปั่น
จะเป็นปั่นค่ะจะเป็นเอสเปรสโซ่ปั่นแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนูเทลล่า
อ๋ออ่ะลองดู โอเคอ่ะลองดู
โคตรเฟี้ยวเลย นี่มาดู โอ้ถ้าสมมุติว่ามีบ้านมีที่ดินเนาะอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้ แล้วแบบเวลาพาเพื่อนมานะ โคตรดีเลยอ่ะไม่ต้องไปรบกวนใครด้วย เจ๋งว่ะ ถ้ามีบ้านนี่เราเสียงดังได้เต็มที่เลยนะถ้าแบบเนี้ย
ห้องนี้เลย เอาห้องนี้
<laughs> มีลานกว้างๆนี้ก็ได้ ตอนนี้ถ้าเราเช็คดูใน Google Map เขาจะบอกว่าปิด แต่เราสามารถเข้ามาได้นะแต่ก็จะใช้พื้นที่ข้างนอกข้างในอาคารกำลังปรับปรุงอยู่ คุ้มค่ามากเลยตื่นแต่เช้า ขี่มาถึงนี่ โคตรดีฟัง เฮ้ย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 เกือบขมำแล้ว
นอน ดูนอนสิ
ผมเอาไปเก็บไว้ถ่าย
ไป ธรรมชาติ ว้าวเป็นไงล่ะ
ร้านอาหาร
คือเขาสั่งตรงนั้นอย่างเดียวเหรอ เราเข้าไปนั่งข้างในไม่ได้
ใช่คือพ่อ อาคารไม่ได้อาคารน่าจะปรับปรุงนะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมึงเห่อจังวะ
ถาวร
เนี่ย เฮ้ยมึงเห่อจังวะ
ลูกกู อย่ามายุ่งกับลูกกู เฮ้ยกางเกงหลุดตูดเลยพี่ฟุกมึงใส่กางเกงให้ลูกกูเลย
ไอ้ เหี้ยมันอ้วนเลย่ฮะ
แม ง
มันอ้วนนะ
กูกางเกงในลูกกูโป๊เลยเนี่ย
ดูหน้ามันดิมันอยากมาไหมดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันก่อน
มันน่ารักจะตายโถ เกงในหลุดตูดเลย
ไก่บ้านใช่ไหม
นี่เมนูไหนอันนี้แนะนำเหรอ
นี่แนะนำเลยอาหารป่า
อันนี้อาหารแนะนำ
ใช่
กินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แปลกๆอ่ะ
กวางแปลก
กวางได้
ไม่บอกก็ได้เมนูไหน
ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
ปลาไหม
บรรยากาศร้าน
ปลามีปลาครับ
มาชิมเหรอ
บรรยากาศร้าน เป็นครัวแบบเหมือนแบบบ้านๆอันนี้เมนูแนะนำ
เติมมานะ
กบกระเทียมแน่นอน
เต็มโต๊ะแล้วมัน
เดี๋ยววัน จัดงานวันเกิดผม จัดแม่งลาดลีแม่งเลยไปจังไอ้ห่าเกาะช้างตราดไปจังไอ้เหี้ยไปเหมือนกูมีญาติมีบ้านอยู่ที่นั่นเลยนะเวร
มีญาติ
เอาตกลงไม่มีญาติ
แต่กูไม่ได้มีบ้านที่นั่น
ฮะมันไงมีมันนะเป็นญาติ
<laughs> มีญาติแต่ไม่มีบ้าน
อร่อยมากเลยคิดถึงเติร์กเลยกับข้าวแบบเนี้ย
เออจริง
โอ้เติร์ก
เออน่าจะชอบอย่างเงี้ย
อ๋อ อาหารรสชาติอย่างนี้เหรอผมมากิน สักประมาณ 4-5 โมงเย็นเนาะเติร์กมันเล่นเขา
ยาวแน่นอน
อาหารหมดตู้อะ ปากช่องทำมาแล้วนะ
เนาะ
เครื่องดื่มหมด หมดทุกยี่ห้อเลย ผักบุ้งหมดคะน้าหมดปลาสลิดหมด
หมดร้านเลย
ป้าหมดทุกอย่างแล้วลูก
ทำทุกอย่างลูก
กินหมดละ